สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอิงสวัสดี เอฟ ซี บัตโจสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นำภาพ ประทับใจประทับใจ ระหว่างน้องอุ๋งอิงกับ ผู้ติดตามครูหมอนอิงนะครับ ก็ เป็นภาพที่ใครเห็นแล้วก็อดจะ ไอ เอ็นดูไม่ได้นะครับเพราะว่า เห็นโดยตลอดเลยนะครับ ที่น้องอุ๋งอิง มี เรียกว่าอะไรล่ะไอ มุมน่ารักน่ารักระหว่างหมอนอิงกับ ไอ หมอนอิงกับ น้องอุ๋งอิงนะครับ คือแต่ก่อนเราก็เคยเห็น มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่บนเวทีหรืออยู่หลังเวทีอย่างเงี้ยหรือจะอยู่ ในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็หมอนอิงเนี่ยเป็นได้ทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นภาพนำมาวันนี้ก็ น้องอุ๋งอิงมานั่งบนตัก ครูหมอนอิงนะครับ แต่ก่อนก็หยอกล้อกันเล่น เอาตุ๊กตา มานั่ง ครูหมอนอิงกอดตุ๊กตาแล้วก็อุ๋งอิงก็มา นั่งทับนะครับ ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักสำหรับสองพี่น้องคู่นี้นะครับก็มีให้เห็นมาตลอดนะครับ ทั้งนอนตอนขึ้นเครื่องบินก็นอนข้างๆแล้วก็ ไอ หรือจะนั่งอยู่ในห้องแต่งตัวก็มาหยอกล้อเป็นภาพที่น่ารักน่ารักใครเห็นก็ อดเอ็นดูไม่ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่ารักตลอดเลยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิง และครูหมอนอิงนะครับ ก็เป็นภาพที่เห็นได้บ่อยนะครับก็ ครูหมอนอิงก็ทำหน้าที่เป็นผู้ติดตาม ได้ดีเกินคาดนะครับ เปรียบเสมือน พี่สาวคนหนึ่งเลยนะครับที่ ให้กับน้องสาวได้ตลอด ไม่ว่าจะเจ็บจะป่วยจะไข้ ก็ หมอนอิงจะ ดูแลตลอดนะครับ จะเป็นหมอนค้างจะเป็นโต๊ะพิงจะเป็นหมอนอิงอะไรได้สารพัดนะครับ ก็เห็นภาพนี้แล้วก็ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงอมยิ้มไปด้วยกันนะครับดูภาพไปด้วยก็อมยิ้มไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะครับเอามาให้ชมกัน ก็จะได้เห็นกันตลอดนะครับ ขอบคุณภาพจาก ไอ้ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับ ที่ใครชอบไปดูหมอลำนะครับไปแสดงที่ไหนก็ไป ให้กำลังใจกันได้นะครับ
พอร้องได้บ่
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน หอบเอาความ